Kick.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับมี่นะคะ วันนี้มี่จะมาเสียภาษีค่ะทุกคน คือแฟนมี่ส่งของมาให้จากฝรั่งเศสนะคะ แล้ววันนี้มี่จะมารับของแล้วไปรษณีย์โทรบอกมี่ว่าให้เตรียมเงินมาจ่ายภาษีด้วยค่ะ อืม เตรียมเงินมาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะทุกคน แล้วมี่ก็ไม่รู้ด้วยนะว่าต้องเสียภาษีแฟนมี่ก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเมื่อเดือนสิงหาคมอ่ะมี่ส่งปลาแห้งไปให้แฟนที่ฝรั่งเศสอ่ะ แฟนมี่ไม่ได้เสียภาษีค่ะ แล้วแฟนมี่เขาก็เลยส่งของมาให้มี่อ่าไม่ได้ไม่ได้ส่งมาให้มี่หรอกส่งมาให้ปีใหม่นะคะ เป็นของขวัญวันคริสต์มาสค่ะ ทีนี้มี่ก็เลยจะมารับของนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะว่าอ่าภาษีเจ็ดร้อยกว่าบาทมันคืออะไรนะคะ กล่องอะไรกล่องใหญ่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้มี่อยู่ในไปรษณีย์แล้วนะคะทุกคน ไปรษณีย์อำเภอสีชมพูนะคะ ใครจะส่งของมาให้มี่ก็ส่งมาได้นะคะ สี่ศูนย์สองสองศูนย์ ค่ะ โอเคค่ะ ชื่อ Memei Piyathida ค่ะ โอเคค่ะ ไม่คือตอนที่หนูมาส่งปลาแห้งไปให้แฟน
อืม
อ๋อ ต้องต้องถามเคาน์เตอร์ใช่ไหมคะ ขอ ขอ ขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะ ตอนที่หนูส่งของไปให้แฟนที่ฝรั่งเศส
ครับ
แต่แฟนมิส่งไปเมื่อเดือนสิงหา แต่แฟนมิแต่แฟนหนูอ่ะไม่ได้เสียภาษีนะคะ แล้วพอแฟนหนูส่งมา มันมีกฎหมายต่างกันใช่ไหมคะ มันเขาถึงได้เสียภาษีที่ไทยเนี่ยค่ะ
ของไทยมันได้เสียภาษีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ไม่เสียภาษีอาจจะเขาส่งอะไรมา
เขาส่งเป็นของขวัญคริสต์มาสน่าจะเป็นช็อกโกแลตของฝรั่งเศสอะค่ะ เขาส่งมาจากต่างประเทศค่ะ
เอ๊ะต้องดูว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าเสียภาษีมันไม่ใช่ไปรษณีย์เป็นคนเก็บ
อ๋อ
ศุลกากรเป็นคนเก็บ
อ๋อ
เงื่อนไขเกิดจากศุลกากรเป็นคนตั้งเงื่อนไข
อ๋อ
ไปรษณีย์เราไม่ได้เก็บเราเก็บค่าบริค่าบริการแค่ยี่สิบบาท
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไอ้ที่เป็นภาษีน่ะศุลกากรเขาเป็นคนพิจารณาเองว่าอะไรสินค้าชนิดไหนต้องเสียภาษีหรือไม่เสียภาษี
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พอดีว่าหนูก็ไม่รู้แฟนหนูก็เพิ่งส่งมาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ให้ความรู้กับเพื่อนๆใน YouTube ด้วยค่ะ
ครับผม ครับ มันอาจจะเป็นสินค้าอย่างที่ต้องเสียภาษีประมาณนี้
อ๋อ
มันเป็นอะไร
อ๋อ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้คือกล่องที่แฟนมี่ส่งมาให้นะคะ ภาษีเจ็ดร้อยยี่สิบสี่บาทค่ะ
มันมีหลายอย่าง มีหลายอย่างลอง
T-shirt
มีอะไรบ้าง
ก็คือ
น่าจะเป็นเสื้อพวกเสื้อพวกอะไรนะ
อ๋อ กรมสรรพากรเขาจะเช็คว่าของในนี้มีอะไรบ้างแล้วเขาก็จะตีราคาว่าภาษีประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ เราจะประเมินราคาครับผม
อ๋อ ประมาณนี้นะคะทุกคน
ราคา อะไรบ้างต้องเสียภาษีเราจะเป็นการตีราคา
อ๋อ ค่ะ
ไปรษณีย์เราเก็บแค่ค่าบริการยี่สิบบาท
อ๋อ ไปรษณีย์จะเก็บค่าบริการแค่ ยี่สิบ บาทนะคะนอกนั้น
ครับผม นอกนั้นเป็น
กรมสรรพากรจะเป็นคนวิเคราะห์ว่าสินค้าอยู่ในกล่องนี้มีอะไรบ้าง
ครับสรรพากรเป็นคนครับ
แล้วเขาจะคิดเป็นคำนวณเป็นว่าสินค้าราคาเท่าไหร่ แล้วจะตีออกมาว่าคุณควรจะเสียภาษีเท่าไหร่
ครับ
นะคะทุกคน
ประมาณ
ประมาณนี้นะคะ มีต้องเซ็นรับด้วยนะคะทุกคน
ใช่ใช่
ภาษีที่ส่งมานะคะ คือ เจ็ดร้อยสี่ บาท ค่าบริการ ยี่สิบ บาทของไปรษณีย์นะคะ มีจ่ายไป เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาทค่ะทุกคน ใครจะฝากของมาให้แฟนที่ประเทศไทย ก็ต้องเตรียมเงินภาษีไว้มารับของที่ไปรษณีย์ด้วยนะคะ
บางทีถ้าเป็นมันมันเป็นอย่างเสื้อเชิ้ตมันเป็นเสื้อใหม่ ของใหม่
ค่ะ
อย่างอย่างอย่างเราส่งไปต่างประเทศเราจะแนะนำลูกค้าให้ให้แกะสติกเกอร์แกะอะไรออกหมดเลยให้มันเหมือนของเก่าของเสื้อเรามันจะมีสติกเกอร์
อ๋อ
เราจะเป็นตีเป็นของใหม่
อ๋อถ้าโอเค
ประมาณนี้
ถ้าใครจะส่งของไปต่างประเทศก็คือให้แกะให้แกะราคาป้ายราคาออกหรืออะไรเงี้ยค่ะเหมือนใช้งานแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
สินค้าจะได้ดูเหมือนเก่านะคะ จะได้ไม่เสียภาษีค่ะทุกคน
อืม เขาจะทำแบบนั้นถ้าเราส่งจากบ้านเราไปเราจะบอกบอกลูกค้า
อ๋อแต่ครั้งที่แล้วหนูส่งของไปให้แฟนก็คือปลาแห้งนะคะทุกคน
ถ้าไปให้มัน
ส่งไปที่ฝรั่งเศสค่ะทุกคน
ไปให้มันไม่มีสติกเกอร์ไม่มีอะไร
ค่าส่งค่าส่ง สองพันสามร้อย บาทก็เลยไม่เสียภาษีค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเจอกับเม่ที่แกะกล่องของขวัญจากฝรั่งเศสคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ